สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย
เป็นตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
ถึงเวลากินข้าวกันแล้วนะครับเอาความแซ่บความนัวมาฝากพี่ฝากน้องเดี๋ยว
แม่
เอาหัวกล้องขึ้นอีกนิดนึงก่อนโอ้ยเนาะ
เมื่อกี้พอดีแล้ว <laughs> เจ้าอันนั้น อืม เอาทั้งกินทั้งปรับกล้อง
อ่ะ ทั้งกินทั้งปรับมันบ่เป็นหยังดอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใบเตยมากินข้าวกับปู่ไหมนี่ ฮะกินข้าวกับลาบบ่ เตย
มากินข้าวด้วยค่ะ
กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จวดๆเลย ลาบเนื้อนะครับแปรสภาพจาก เนื้อซอยจุนั่นแหละนะครับซอยจุที่ มันเหลือเด้เพิ่นน้องเฮ็ดหลายนะซื้อมาหลาย
ซื้อมาหลาย
ซื้อเนื้อมาหลายแล้วก็ อันเพิ่น เลี้ยงข้าวสองรอบ
รอบ
รอบแรก
รอบแรกมีคนกินอยู่
กินข้าวพากันกินข้าวอิ่มแล้วก็ลงไปปั่นข้าว
อืม
ปั้นข้าวก็ คงจะ ประมาณบ่ถึงชั่วโมงเนาะ บ่ถึงชั่วโมงก็มันก็แล้ว แต่วันที่มันเลี้ยงเขาก็เจ้าอีกโอ้ยหัวจังกินมันก็
อืม
กินบ่ได้แล้วกินลงไปเมื่อกี้นี่ว่าซั่น
อืม
เขาเจ้าก็พากันไป ตามรถตีไปร้านใหม่
อันนี้ต้องกินกับผักหลายๆ
มาเลยกันเนาะเดี๋ยวคอมเมนต์มาบัวไล่บ่เนาะ ที่เพิ่นอยู่อำเภอหนองหาน
อืม
โอ้ยอยากไปกินอันซอยจุกับพ่อเด้ว่าซั่นเด้
อืม
มาเด้อมาเด้อคันมาเมืองไทยเด้อ คันกลับมาเมืองไทยแล้วแวะมา มิตรภาพนะครับมิตรภาพเนี่ยบ่แม่น แนวเสียหายการที่เรา มีมิตรภาพต่อกันไม่ใช่สิ่งที่ดี คนเฮามีพี่มีน้องดีเด้ บ่แม่นอยู่ตัวผู้เดียว <laughs> อยู่คนเดียวแกมบ้านอยู่ซื่อบ่ได้เด้ เป็นไง
อ่ะ
มื้อวานนี่ลาบปลาดุกก็คักไปแห้งแล้ว เฮ็ดหลาย นะครับ พอใบเตยก็ใบเตยจังซี่ก็บ่มาเอาไปกิน
อืม
ก็เลยยังคือเก่า
กินไข่ อาหารหลัก <chuckles>
เอากินไข่ แต่ว่าไข่ก็ซื้อมาไว้บ่ให้ขาดนะครับไข่ต้องบ่ให้ขาดบ้าน ลาบเนื้อมันสีดำสีดำเพราะว่า ผมเอาเลือดนะครับ
ใช่เลย
ใส่เลือดถ้าเป็นลาบสดๆนี่ก็ใส่เลือดมันก็แดงจริงครึ่ง
แม่น
อันนี้เราใส่เลือดมันคั่วแล้วมันดำ มื้อนี้วันพุธนะครับ
อืม
คือจังได้ยินเสียงใบเตยใบเตยบ่ไปโรงเรียนบ่แม่น
<chuckles>
ถามปู่ไปถามเป็นหยังคือบ่ไปโรงเรียน ลืมซักผ้าว่าซั่นเนาะชุดนี้วันนี้เป็นชุดอะไร ชุดเนตรนารี
อืม
เนตรนารีใส่ กี่วันใส่วันเดียวเฉพาะวันพุธบ่ใช่ บ่ซักผ้าตั้งแต่วันพุธก่อนพุ่นน่ะ หนึ่งอาทิตย์ผ่านมามื้อนี้
ฮอดบ่วันพุธ
บ่มีเสื้อผ้าใส่ บ่ว่าบ่มีเสื้อผ้าใส่ดอกซักดอกซักเมื่อคืนนี่ล่ะ ซักแล้วเท่าเดียวเนี่ย ยังบ่ทันได้ ล้างตากยังบ่ทันได้ออกจากเครื่องซักผ้าอยู่ คันแม่นบ่ได้เอาใส่เครื่องซักผ้าก็สิแม่นใส่ชุดเก่าไปอยู่นั่นล่ะ เอาทิ่มใส่ในเครื่องซักผ้าไว้แล้วปั่นไว้ ปั่นแล้วปล่อยน้ำออกทิ่มไว้ ก็แล้วจัดเท่าเดียวนี้ ผ้ายังบ่ได้ขึ้นเฮาอยู่ ก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียน โอ้ย ความลืมบ่ลืมการบ่ใส่ใจ จ่มหลายก็เมื่อยเจ้าของ เว้าหลายก็เมื่อยเจ้าของ
<chuckles> บ่ต้องเว้าดอก เว้าก็คือเก่า <chuckles>
เมื่อยนะครับ เมื่อยนั่นล่ะ เมื่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยแล้ว นั่งพักเซามีแฮงคราวเดียวมันก็เซาเดะ อันนี้มันเมื่อยบ่มียามแล้ว
มันเว้าว่าเจ้าของก็คิดหลายมันก็เมื่อยเมื่อยอีก
แล้วพี่น้องกันว่าโอ้ย ไฟนอกนำไฟในนำออกไฟนอกจะนำเข้า ปัญหามันก็เกิดทุกคนนั่นแหละเนาะ
อืม
บางคนอาจจะแย่กว่าผม แต่ว่าผมมันเป็นระเบียบเกินไปบ่หรือจั่งใด <laughs> ย้อนความเป็นระเบียบของตัวเองบ่
มีคือกันแหละ ปัญหามีทุกคน
เพราะว่าผมสิพยายามสอนเด้
ลาง ลางเทื่อเว้าเราสอนนะ
สอนแล้วเครียดพร้อมแม่นบ่
เครียด บ่เห็นฮอดหน้าเลย
แล้วเฮาบ่ล่ะ
บ่เห็นฮอดหน้าเลยเดะ
คันแม่เว้าให้เห็นบ่
แม่นแม่เว้าให้
คันพ่อเว้าแม่เว้านี่ทงเป็นพิษเป็นภัยเครียดหลาย
อือ แทนที่เราต้องคิดว่าเออ เพิ่นเว้าให้เราเพิ่นเว้าญ้อนหยังเพิ่น บ่แม่นเพิ่นเว้าด่าเพิ่นสอนเดะอันนี้น่ะเนาะ อันนี้เครียด
แล้ว สิให้ผู้อื่นมาเว้าให้บ่
อือ
ผู้อื่นเขาบ่เว้าดอกเขาบ่ได้อ่อนซ้อนดอก
แม่น
แล้วแต่แม่งสิเป็นล่ะบ่ ชีวิตของ ใหญ่พอแรงแล้ว คือจั่งซี้ล่ะ
อืม
ข่า อาแดงใส่ข่าอ่อนหลายๆ
อืม
ข่าอ่อนเลย ข่ามันหลายเนาะอยู่หั่นเนาะหลายคักบ่เจ้าว่า
หลาย หลายคักเลย
เต็ม อัน น้ำหัวน้ำเฮามีแต่ข่า ข่าอ่อนเนี่ย กินมันผักเลยได้เลยเนี่ย ปาดโธ่ หัวข่า
อืม
ลางคนบ่กล้าสอนลูกเนี่ยบ่รู้จักแนวสิมาสอนลูก
อืม
สอนลูกบ่เป็น
อืม
บ่สอน บ่บอก มีหลานมาก็บ่สอนบ่บอก บ่แม่นบ่สอนบ่บอกซ้ำซื่อๆ กลับเอาลูกเอาหลานน่ะมาเป็นผู้บังคับบัญชาเจ้าของ เอาเด็กน้อยมาเป็นผู้บังคับบัญชาเจ้าของ เว้าหยังกูสิอยากได้หยังต้องเอา เอาให้ได้ กูสิเฮ็ดหยัง ตามใจมัน
อืม ตามใจหลายก็บ่ดี
มันกลายเป็น พ่อแม่รังแกหนูนี่ครับคันลักษณะนั้นน่ะคันสิย่างไปนี่โอ๊ยยามย่างจานี่อยู่จั่งซี้โอ้ ลูกอยู่นี่หลานอยู่นี่เอาอยู่จั่งซั้นล่ะ บ่ยอมที่ว่าสิปล่อยให้เขา อั่น เป็น ใช้ความสามารถของเจ้าของ ก็เห็นหลายอยู่ มดบ่ให้ไก่ ไฮบ่ให้ตอม มึงอยากได้อิหยังให้เอาหยังกูเอาหามาเบิดกูอดก็ช่าง แต่ว่าขอให้ลูกให้หลานได้ มันก็ถูกแล้วครับความรักเนาะ หามาให้ได้ทุกอย่างเว้นแต่ดาวกับเดือนแต่ว่าหามาในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือยัง
ถ้าทีนี้เรามีแต่หาให้เพิ่น เพิ่นสำบายแล้วทีนี้บัดเพิ่นใหญ่มาเดะ เพิ่นสิ คิดเฮ็ดบ่ <chuckles> นี่แหละ
โอ้ย
มันมีข้อเสียอีกอย่างหนึ่ง
ถ้าเขาคิดเป็นเนาะ เป็นนำเจ้านี่ล่ะเป็นนำ
อืม
นี่ล่ะที่ว่าเฮ็ดให้ข้อยบ่ อั่น ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้
อืม ลางคนยังไปเอาผัวยังกับข้าวยังเฮ็ดบ่เป็น
บ่เลย มันเป็นนำสันดานดอกมิน
อืม
อ่า
บ่ลางเทื่อพ่อแม่เขาบ่ให้ เฮ็ดหรือว่าจั่งใด พ่อแม่รักลูกหลายก็เลยบ่ให้เฮ็ดจั่งซี้นะ
อืม นั่นล่ะแล้วบาดนี้
อืม
ไปหาอยู่นำผัวก็ให้ผัวเฮ็ดอยู่กิน
อืม
แล้วทีนี้มันเป็นนำสันดานมันบ่ล่ะคนที่ข้อยเว้าหมายถึงว่าเป็นนำสันดานมันอีกต่างหากพร้อม
อืม แม่น มันก็ทั้งสองหั้นล่ะ
พ่อแม่บ่ให้เฮ็ดหรือว่ามาเฮ็ดช่วยเฮ็ดช่วยแหน่เจ้าเฮ็ดหยังเฮ็ดแบบใด
อืม อืม
ถ้าคนมันมีความที่อยากจะเฮ็ดอยากจะทำอยากจะเรียนรู้น่ะ
แม่น
มันต้องเป็นจั่งซั้นเฮ็ดเอาอันนี้เฮ็ดแบบใดแม่ อันนี้เฮ็ดแบบใดมาเฮ็ดหยังแหน่เฮ็ดมันสิเฮ็ดช่วยเฮ็ดนำแหน่
อืม
คันบ่เฮ็ดก็ได้ คือตำแจ่วสิตำจั่งใดตำป่นตำจั่งใดแม่นบ่
อืม
เฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยจั่งซี้เฮ็ดแกงเฮ็ดผัดจั่งเฮ็ดอ่อมสิเฮ็ดแบบใด บ่มีดอกคันคำว่าอยากเรียนรู้นี่บ่มีผู้ใดที่สิบ่ บอกดอกแพงไว้
<chuckles>
มึงรู้จักกูสิบ่ได้เฮ็ดสู่มึงกินสิว่าจั่งซั้นบ่มันบ่มีเดะ
<chuckles>
แล้วบัดไปอยู่นำผัว ข้อยเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นเฮ็ดแนวกินบ่เป็น แล้วบ่พยายามที่จะเฮ็ดบ่อยากที่จะเฮ็ดก็ให้ผัวเฮ็ดกินอยู่ตลอด
อืม
นั่นล่ะมันหมายถึงเป็นที่สันดานของเขาเอง
อืม
สันดานขี้คร้านล่ะครับ
อืม
แม่นบ่ <laughs> ให้แหน่จักหน่อยเด้อ
คือมื้อนั้นตำน้องเหมย <chuckles> น้องเหมย แกงหน่อไม้หน่อไม้แช่น่ะ
อืม อืม
เพิ่นก็บ่รู้
บ่รู้อยากเฮ็ดมันดีเดะเพิ่นเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
แม่น เพิ่นก็บ่รู้ <chuckles> แล้วข้อยแช่ไว้ มันก็เลยเอาไปแกงเลยบ่ล้างเลยจั่งซี้นะ <chuckles>
อืม ครั้งแรกหรือครั้งที่สอง
ครั้งแรก
นั่นน่ะ
บัดนี้เราก็บอกเออเทื่อหน้าต้องล้างเดะลูก
อืม
เราบ่ล้างมันหืนเดะมันกินบ่ได้
นั่น
มื้อพอดีมื้อนั้นข้อยกับแตงโมไปยืดผมจั่งซี้นะก็เลยหิวข้าวเนาะสั่งบอกให้ลูกเออเฮ็ดกับข้าวท่าแหน่เด้อว่าซั้นหนิ
อืม อืม อืม
บัดนี้มันก็บ่ถาม
<chuckles>
อั่นยายเนาะ ยายก็นั่งอยู่หั้นแหล้ว เราก็บ่ไปถาม ก็มาเฮ็ด <chuckles> แล้วก็ทางบัวแชตหาแม่ว่าเออเฮ็ดจั่งใดต้องล้างบ่จั่งซั้นจั่งซี้นะ มันก็คือครั้งแรกที่เพิ่นก็บ่รู้เนาะ บ่เคยเฮ็ดเพิ่นก็ว่าบ่เคยเฮ็ด บัดนี้เพิ่นก็รู้แล้วล่ะเราก็บอกสอนไปเรื่อยเรื่อยมันก็รู้เฮ็ดเป็น
อันนั้นเขาเอิ้นว่าผิดเป็นครู
แม่น
คันที่ผิดแล้วเราจื่อไว้เออเพิ่นบอก
อืม
อ๋อต้องคือจั่งเจ้าบอกลูกเนาะ
อืม
ต้องล้างเด้อลูกบัดนี้
แม่น
ถ้าว่าซั้นมันสิเฮือนมันสิเป็นกลิ่นแบบนั้นแบบนี้
กินบ่ได้ แม่น
อ้าว ครั้งต่อไปนั่นคือเขาเรียนรู้แล้วเดะ
แม่นเขาเรียนรู้แล้ว
บ่มีผู้ใดเป็นมาแต่ในท้อง
แม่น
ต้องเรียนรู้ต้องถาม อายครูไม่รู้วิชานะครับ
อืม
ครับมีตั้งแต่เอ้อกูเฮ็ดบ่เป็นคันว่าเฮ็ดบ่เป็นแล้วบ่เป็น
อืม
เฒ่าจนตายก็เฮ็ดบ่เป็น คันบ่อยากเฮ็ดน่ะ
เวลาทุกครั้งที่เลาเฮ็ดกับข้าวเวลาอั่น พ่อเลาบอกเฮ็ดกับข้าวเนาะมันเฮ็ดบ่เป็น
อืม
มันก็แชตมาถามมินตาเดะ
อืม
เออแม่อันนี้เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดต้องเฮ็ดแนวนั้นแนวใดแนวใดจั่งซี้นะเพิ่นถามเดะ
อืม นั่นล่ะเรียกว่าคนฉลาด
แม่น
การที่ถามไม่ใช่คนโง่
ถาม แม่นเราบ่รู้เราถาม
คือจั่งเราไปหั้นไปนี่แหล้วเนาะครับพี่น้อง
เออ
เราเดินทางไปเราเกิดอยู่นี่แต่ว่าหม้องหั้นเราบ่รู้ที่ เราไปครั้งแรกเราบ่รู้ว่า
อืม
ถนนเส้นนี้มันจะไปซอดไสมันจะไปสุดไส
นั่นล่ะ
บ้านนั้นมันอยู่หม้องใดเราบ่รู้จักพิกัดของเขา เนี่ยหม้องที่แผนที่ที่ดีที่สุด เห็นคนร้านค้าหรือคนนำที่นำทางจอดโอ้ขอโทษเด้อครับอันขอสอบถามแหน่บ้านนี้บ้านนี้ไปทางใดทางใด
อา อืม
เนี่ยมันอยู่กับปากเรานี่แหม
เราถามบ่ถามเราก็บ่รู้เนาะ อามื้อนี้กินไปแหน่จ่มไปแหน่เนาะ
เทิงกินเทิงจ่มนะครับมื้อนี้เขา จ่มเนี่ยนะครับ
ขอระบายแหน่ถ้าเราบ่ระบายมันก็ปวด <chuckles>
มันก็เริ่มต้น เข้าเรื่องก็ หลานขาดโรงเรียนนี่ล่ะ นะครับ การที่ขาดโรงเรียนมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ
อืม
แล้วผู้ปกคนที่เป็นผู้ปกครอง
อืม
ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเหรอ
แม่น
ถือว่าครั้งนี้เป็นการผิดเป็นครูไหม จะดูแลไหมเอ้าพ่อก็บ่ดูแลให้อยู่นำกันสองคน แม่เขาก็ซ้ำว่า แยกทางกันอยู่นั่นล่ะป๋าก็บ่ป๋าย่าก็บ่ย่า
อืม
แล้วก็บ่แล้วคืนมาก็บ่คืนมา คาราคาซังอยู่ตั้งแต่ ก่อนที่ ผมสิมาเจอมินตานี่อีกนะครับเท่าเดียวนี้ คืนไปอยู่นำกันก็บ่ได้พอปีเอ้าจ่มให้จ่มเอามันคักซะ มันบ่แล้วบ่เป็นคือมันบ่เด็ดขาดอีหยังจักอย่าง พอไปก็บ่ไปพอมาก็บ่มา พอสิเป็นหน้ามาหลังก็บ่นี่ ก็เลย ชีวิตคือเป็นแบบนี้เนาะชีวิตที่พ่อใหญ่สัมฤทธิ์เจอ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปเลยมาจ่มสู่ฟังอีก <laughs> ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สบายดี